จะแบนให้ได้เลยใช่ไหม กระแสตอบกลับชาวเน็ตหลังจีนเริ่มต้นแบน เหตุบัญชีเว่ยป๋อในจีนของลิซ่าถูกลบออกไป ด้านสองดาราดังจีนที่ไปดูโชว์แองเจล่าเบบี้กับจางเจียหนี่ส่อแววโดนอีกละลอก ยังคงเป็นดราม่าอีกครั้งนะคะ แม้ว่าโชว์เนี่ยจะจบลงไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าโลกออนไลน์เนี่ยได้ไปเปิดบัญชีเว่ยป๋อในจีน ผลปรากฏว่าพบว่าบัญชีเว่ยป๋อในจีนของลิซ่านั้นถูกลบออกไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เรียกได้ว่าก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยจับตามองกันอีกเช่นเคยนะคะ กับกรณีของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่เธอได้ไปแสดงโชว์คาบาเร่ที่ปารีสเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แม้ว่าจะเป็นเรื่องปกติในสังคมทั่วโลกนะคะ แต่ในจีนเนี่ยเรียกได้ว่ากระแสโจมตีในจีนต่อโชว์คาบาเร่ของลิซ่านั้นสร้างความไม่พอใจแก่ชาวเน็ตจีนบางส่วน รวมถึงยังมีนักแสดงสาวอย่างสวีเจียวนะคะ ที่ได้ออกมาพูดถึงโชว์ของลิซ่าซึ่งก็สร้างความไม่พอใจนะคะ ให้กับแฟนบลิงไปทั่วโลก ซึ่งกระแสก็ลามไปถึงคนใกล้ตัวอย่างคุณแม่ของสาวลิซ่านะคะ ที่ถึงขั้นต้องปิดอินสตาแกรมส่วนตัวไป ซึ่งคาดว่าน่าจะโดนคอมเมนต์ไม่ดีจากแอนตี้แฟน แต่ล่าสุดคุณแม่ก็ได้กลับมาเปิดบัญชีอินสตาแกรมตามปกติแล้ว แถมการโชว์การแสดงของสาวลิซ่าเธอได้รับเสียงชื่นชมค่อนข้างมาก แม้ว่าจะมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นก็ตาม อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่จะให้การตอบรับที่ดี และก็ชื่นชมในความสามารถของสาวลิซ่าด้วยเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับที่ทางฝั่งจีนจะไม่สู้ดีนัก และก็ได้มีข่าวออกมาว่าด้านสองดาราดังที่ไปดูโชว์ของสาวลิซ่าอย่างแองเจล่าเบบี้กับจางเจียงหนี่สอแววโดนอีกด้วย แม้ว่าทางคาบาเร่เนี่ยได้ออกมาโต้กลับแล้วว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปดู แต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตเนี่ยจะไม่เชื่อนะคะ และล่าสุดโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ภาพหน้าฟีดบัญชีเว่ยป๋อของสาวลิซ่าพร้อมกับมีการระบุข้อความไว้ว่าไม่สามารถดูบัญชีนี้ได้อีกต่อไป เนื่องจากมีการรายงานละเมิดกฎหมายข้อบังคับและข้อตกลงชุมชนเว่ยป๋อโดยแฟนๆนะคะได้คาดการณ์ว่าการถูกลบบัญชีเว่ยป๋อครั้งนี้ น่าจะเกี่ยวกับการที่ลิซ่าเนี่ยไปขึ้นโชว์บนเวที Crazy Horse โชว์คาบาเร่ว่าวิวที่ชาวจีนมองว่าเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสม ซึ่งทางรัฐบาลจีนก็ได้เคร่งครัดกับการแสดงในลักษณะนี้ ซึ่งก็ได้มีการห้ามอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ให้ส่งเสริมการแสดงเช่นนี้ด้วยเช่นกัน ตามข้อบังคับของสมาคมศิลปะการแสดงแห่งประเทศจีน และการที่ลิซ่านะคะได้เข้าร่วมโชว์ Crazy Horse จึงถูกมองว่าเป็นเหตุให้บัญชีเว่ยป๋อของเธอนั้นถูกลบออกไปในที่สุด แต่จะเป็นเพราะระบบผิดพลาดจริง ๆ หรือ เพราะว่าสมาชิกทั้ง 3 สาวรวมถึงบัญชีของ YG อย่างเจนนี่ โรเซ่ และจีซู บัญชีเว่ยป๋อก็ยังเป็นปกติ รวมถึงนะคะมีการเคลื่อนไหวต่อจากประเด็นของสาวลิซ่าก็ตกไปอยู่ที่แองเจล่าเบบี้กับจาเจนีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวลือออกมาว่าสองสาวนั้นถูกแบนในจีน รวมถึงมีการปลดแองเจล่าเบบี้ออกจากการเป็นพิธีกรและรายการวาไรตี้อื่นๆ ที่เธอนั้นควรจะมีบทบาทก็ประกาศว่าเธอนั้นไม่สามารถมาออกรายการได้เช่นเดียวกันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักว่าดาราสองสาวนั้นกำลังโดนแบนอย่างเงียบๆ หลังจากที่ลือกันว่าเธอนั้นไปปรากฏตัวที่คาบาเร่ Crazy Horse ในปารีสเพื่อชมการแสดงของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ซึ่งก็ทำให้เกิดเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแองเจล่าเบบี้นั้นตั้งใจทำผิดกฎหมายในจีนจนกระทั่งก็ได้มีการยืนยันชัดเจนแล้วว่าเธอไม่ได้ถูกแบนแต่อย่างใด แต่ในครั้งนี้ก็มีคนสังเกตด้วยว่าสองดาราสาวที่ไปร่วมชมโชว์ก็โดนบล็อกบัญชีเช่นกัน โดยไม่สามารถส่งข้อความถึงทั้งสองคนได้ รวมถึงไม่สามารถติดตามได้ แต่ก็หวังว่าบัญชีของทั้งสองคนนะคะ ที่เกิดข้อผิดพลาดเนี่ยอาจจะเกิดจากที่ระบบนั้นผิดพลาดเอง งานนี้นะคะเราก็มาส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างดีกว่านะคะ หลังรู้ว่าบัญชีของเว่ยป๋อในจีนของสาวลิซ่าเนี่ยถูกลบออกไป โดยจะมีคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างอาทิเช่น จีนนั้นเข้มงวดมากเลยจริงๆ กะไว้ว่าต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว จีนยังไงมันก็เป็นจีน กะจะแบนให้ได้เลยใช่ไหมลิซ่าไม่ได้เดือดร้อนอะไร อยากจะแบนก็แบนไป หรือแม้แต่บอกว่าถามลิซ่าสิว่าแคร์หรือเปล่า บัญชีอินสตาแกรมผู้ติดตามเยอะกว่าเว่ยป๋อซะอีก ซึ่งในลักษณะนี้นะคะ น่าจะเจอพวกแอนตี้รุม report แน่ๆ ลิซ่าอย่าได้แคร์เลย เพราะไหนๆเธอก็รวยอยู่แล้ว รวมถึงมีคนจับสังเกตว่า IG ของบูการีลบรูปเดี่ยวออกไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดขาวแล้วก็ชุดดำที่ไม่มีใน IG แล้วส่อแววเส้นพิษการไม่ต่อสัญญา หรืออาจจะเป็นเพราะด้วยประเด็นที่จีนเนี่ยไม่ปลื้มการแสดงโชว์ของสาวลิซ่า และจีนก็ตลาดใหญ่ซะด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะการยืดสัญญาที่หมดสัญญากับทางค่าย YG แล้ว ซึ่งก็หมดไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาให้ปรากฏออกมา และก็ยังไม่มีการยืนยันว่าทั้ง4สาวสมาชิกวง Blackpink จะยังอยู่ที่ค่ายเดิมหรือแยกย้ายกันไปอยู่กับค่ายอื่น โดยยังคงรักษาฐานะการเป็นสมาชิกของวง Blackpink ต่อไปหรือไม่ งานนี้คงต้องมาติดตามกันต่อไป ซึ่งคาดว่าทาง YG จะเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของ Blackpink ในเร็วๆนี้